วันนี้จะพามารู้จักวิธีการคำนวณเงินสมทบประจำปีกับกองทุนเงินทดแทนกันครับว่ามีวิธีคำนวณกันอย่างไร เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่ากองทุนเงินทดแทนนั้นเป็นกองทุนที่นายจ้างจะต้องจ่ายเงินสมทบให้แก่ลูกจ้างเพียงฝ่ายเดียวดังนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับการคำนวณเงินสมทบประจำปีของกองทุนเงินทดแทนกันนะครับ วิธีการชำระเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนเมื่อกิจการมีลูกจ้างตั้งแต่1คนขึ้นไปนายจ้างมีหน้าที่ในการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทนเป็นรายปีโดยกำหนดจ่ายเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนภายในวันที่31มกราคมของทุกปีตามแบบประเมินเงินสมทบประจำปีกท26ก นอกจากนี้นะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์นายจ้างจะต้องทำการยื่นรายงานค่าจ้างที่จ่ายจริงทั้งหมดของปีที่ผ่านมาตามแบบแสดงเงินค่าจ้างประจำปีกท20กผ่านระบบ e-wage ช่องทางออนไลน์ของเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมหรือสามารถยื่นแบบได้ที่สำนักงานประกันสังคมครับ การที่นายจ้างจะจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทนแบบรายปีเพียงปีละ1ครั้งนั้น 1. สามารถจ่ายเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนภายในวันที่31มกราคมของทุกปี และ 2. ในเดือนกุมภาพันธ์นายจ้างจะต้องยื่นรายงานค่าจ้างที่จ่ายจริงทั้งหมดของปีที่ผ่านมาตามแบบแสดงรายงานค่าจ้างกองทุนเงินทดแทนประจำปีเงินสมทบจะทำการคำนวณจากค่าจ้างที่ให้แก่ลูกจ้างทั้งปีรวมกันคนละไม่เกิน 240,000 บาทต่อปี ถ้าลูกจ้างคนใดได้รับค่าจ้างเกินกว่า 240,000 บาทต่อปีให้นำมาคำนวณเพียง 240,000 บาทคูณกับอัตราเงินสมทบของประเภทกิจการระหว่างอัตรา 0.2 ถึง 1.0% โดยนายจ้างแต่ละประเภทจะจ่ายในอัตราเงินสมทบหลักที่ไม่เท่ากันซึ่งจะขึ้นอยู่กับความเสี่ยงภัยของกิจการนายจ้างแต่ละประเภท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง หรือ www.sso.go.th ทาง Line @ssothai และ ApplicationSSOPlus